คลิปนี้จะเป็นการโชว์ในการ ตีจาก beat หนึ่งไปอีก beat หนึ่งภายในแต่ละ beat นั้น สามารถบรรจุ เสียงได้2เสียง4เสียง8เสียงนะ เช่น beat มันอย่างนี้ความเร็วแค่นี้นะ ตึกถ้าบรรจุ2เสียงคือตึกแป๊ะโดยเป็นจังหวะยกไงฮะ ใช่ไหมพอมันตกปุ๊บพอเราขึ้นสุดปุ๊บมันก็ มาเลยเสียงของจังหวะยกมา เช่น1ไป2ไป3ไป4เราจะให้ ไอ้2เสียงเข้าไปแทนก็จะกลายเป็น ตึกแป๊กตึกแป๊กตึกแป๊กตึกแล้วถ้าเรานับตึกเป็น1ก็1 2 3 4เห็นไหม1 2 3 4อันนี้เราใน1 beat มีเสียงก็มาคั่นอยู่1อัน1คราวนี้ใน1 beat เราจะให้มันมี4อัน จาก1จะกลายเป็น4มันก็จะแตกมาเป็น4ตามรูปที่เขียนไว้คือ1 2 3 4 1 2 3 4 1เนี่ย1 2 3 4 1 1 2 3 4 2 2 4 3 4 1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4 1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4อย่างเงี้ยคือแต่ละบีท1 2 3 4 1หรือ1 2 3 4 2ถ้านับเป็นทีละบีทก็ต้องไป3 4ไปเรื่อยๆ1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4อย่างเงี้ย1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4 1ก็เข้าห้องใหม่ หรือลงห้องตีแฉอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือ ภายใน1บีทมี4อัน ส่วนภายใน1บีทมี8อันมันก็จะละเอียดไปจากนี้อีก เช่น1 2 3 4 1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 1 2 3 4ปุ๊บเรามาดูทีละอันดีกว่า1 2 3 4นะ1 2 3 4พอเราทำให้มันเป็น8จาก4 8มันก็จะเป็น เห็นไหม1 2 3 4 9 1 2 3 4 9 1 2 3 4 9 1 2 3 4 4ในบีทก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะนั้น3อันเนี้ยจะทำให้ดู อันแรกเป็น ตึกแต๊กตึกแต๊กตึกแต๊กตึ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 กอันนี้มาสี่ละ ตึกแต๊ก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 1 2 3 4 1เอาทีละสี่จะโชว์ทีละ4ชุดให้ดู ชุดหนึ่งมีชุด2ชุด4แล้วค่อยไปชุด8ก็เป็น1 1 2 3 4นะ1 2 3 4 1 2 3 4อันนี้เป็น4ชุด 1 2 3 4 1 2 3 4เห็นไหม1 2 3 4อ่ะจัด1 2 3 4อันนี้จะเอาสองมาผสมกัน อย่างละสองบีท 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1เนี่ย เห็นยังตึกแต๊กตึกแต๊กตึกแต๊กตึกเอาบีทเดียวตึก ตึก ตึก ตึกมียกตึก ตึกเป็นจากสองอันนี้ก็จะกลายเป็นสี่ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1จากไอ้สี่ก็จะกลายเป็นแปด 1 8 1 8คืออันเดียวเนี่ยตึก ตึกเนี่ย ตึกตัวเร็วเท่านี้นะ ใส่เข้าไปสมมติใส่หนึ่งมันก็เป็น จากอันนี้ความเร็วเท่านี้นี่ยังเร็วอยู่คราวนี้จะใส่สี่ 1 2 3 4 1 1 2 3 4ปุ๊บ1 2 3 4นะ1 2 3 4บีด บีด บีดอย่างนี้ด้วยบีดบีดมันก็มี1 2 3 4บีด1 2 3 4บีด1 2 3 4บีดนะ1 2 3 4บีดนี่ก็แปด1 2 3 4 8 1 2 3 4 8 1 2 3 4บีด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  หนึ่งถ้าจะช้าเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8แต่ว่าตีเร็วๆก็เป็น1 2 3 4 8 1 2 3 4 8 1 เอาละทีนี้สามอันเนี้ย ปราชญ์จะต้องฝึกทอนอัตราเขาเรียกทอนอัตราก็คือตึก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  ตึก ตึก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  ตึกตึกตึก อันนี้เราทอนอัตราแค่สองอันระหว่างหนึ่งตึก คราวนี้ทอนทั้งสามอันให้ดู ตึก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  มันมีสามอันเห็นไหม อาจจะเร็วไปดูไม่ทันก็ช้าหน่อยนะ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยอันนี้เร็ว อันนี้ไม่ค่อยได้ตีเลยขัด คือหนึ่งนี่ต้องแรงหนึ่งจะต้องตีแรง ตุ๊บ เห็นไหม เหมือนกระเดื่องเท้าก็ต้องเหยียบตรงนี้ 1 3 4 1 3 4 1 3 4 1ได้8 ให้ตีสามอันนี้ติดต่อกันเป็นการบ้านให้ไปฝึก ทอนอัตราก็คือจากตึก ตึก ตึกก็เป็นตึกตึกตึกเริ่มแล้วเริ่มอันที่หนึ่ง เริ่มต้นอันยกต่อไปก็ สี่อัน ต่อไปก็เป็นแปดอัน แปดนี้ยังไม่ได้ 1 2 3 4เนี่ยอัตรามันจะ ทอนกันเป็นแบบนี้1ไป2ไป4ไป8เนี่ยทอนกันเป็นอย่างนี้เราไปฝึกตีดู นะ ให้สม่ำเสมอ เสียงมันยังไม่ได้ก็ค่อยๆฝึกไป นี่มาดู รายละเอียดใหม่อีกทีที่คลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้ให้ไปทอนฝึกทอนอัตรา